สวัสดีค่ะ พี่นิกจะพามาดูที่ดินแบ่งขายตำบล บางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินคลอง22 แบ่งขายตารางวาละ 1,500 บาทถึง 2,400 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรสำหรับคนที่ มองหาที่ดินอยู่ก็มาดูที่นี่นะคะ วันที่ 3 เราเปิดให้จองค่ะ 9 โมงเช้าเราเปิดจองกันเลยนะคะ เปิดจองวันเดียวค่ะ วันที่ 1 วันที่ 2 สามารถเข้าดูพื้นที่ได้ แต่วันที่ 3 คือวันจองพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งหมดมี 80 แปลง มีตั้งแต่ 400 ตารางวาถึง 810 ตารางวานะคะ ต่อแปลงนะคะ ทั้งหมด 80 แปลงค่ะ นี่ค่ะ ลำรางมีทุกแปลงนะคะ อยู่ท้ายแปลง สนใจติดต่อมาที่ 0948936428 นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันมาเลยนะคะ กด Subscribe ติดตามเพื่อ มีแปลงใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้ชมและได้เลือกสรรกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ